สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 26 กันยายน 2567 พี่น้อง อยู่หน้าบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ คุณครับ เจ๊เพิ่นอยู่ครัวข้างบ้านนะครับ เพิ่นเฮ็ดเมนูหยัง
เตาค่ะ บ่าวเฒ่า
ได้ยินแต่เสียงลาบ เสียงไอ้สับหยังปอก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  เมนูลาบพี่น้อง ลาบปลาดุก เดี๋ยวจังเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับท่านผู้ชม ลาบปลาดุกว่าซั่นคืนนี่นะครับผม เอาตามเจ๊ไปท่านผู้ชม ลาบปลาดุก มื้อคืนนี่ โอ้ ต้มปลาแซ่บพี่น้อง
แซ่บปะ
แซ่บพี่น้อง โอ้ย อีหยังอยู่เทิงเตาอีกเจ๊
อุ้ย อันเผาปลา
เผาปลา
ปลาบ้านน้องสาวเขาว่ามันแซ่บ ก็เลย โอ้ เราสิลองเผาลองเบิ่งแหน่
ได้มาสดๆเลยบ่เจ๊
จ้า ถ้ากินมื้ออื่นมันสิบ่แซ่บ
บ่
มันจังหวาน เนื้อหวาน
สับหยังใส่ไร สับเมื่อกี้เบิ่งนะ
ถ้าละแหลกดอกสิ สับอีกรอบนึง อันสับเครื่องปรุง
อันนี้ปลาดุก
ปลาดุกค่ะ บ่าวเฒ่าซื้อมานั่นล่ะ
ได้ปลาดุกมาให้เจ๊เพิ่นอยู่สามสี่โตพี่น้อง ปลาดุกเขาเจ้าย่าง
แม่น
นะครับ คิดว่าที่แรกว่าจะมาป่น ก็เลย โอ้ ให้เจ๊แล้วลาบ
ลาบกับข้าวเดียว เขามี เขาของข้าวเดียว
ได้ผักก็ได้มะเขือพี่น้อง มะเขือแล้วก็ผักชีเท่านั้นละ
เจ๊ล้างแล้วล่ะ แต่ว่ากินอยู่
ผักชีลาวเฮา
แม่น
เจ๊แล้วย่างปลาพร้อม
ย่างปลาพร้อม
เอา ข้าวเดียว เดี๋ยวรอตอนแล้วนะเจ๊เนาะ
ข้าวก็นึ่งแล้ว
ข้าวก็นึ่งแล้ว
ข้าวกำลังสิอันนึ่ง
ท่านผู้ชมๆ
อุ่นไว้ฮ้อน
รอจะมากินนำกันนะพี่น้อง เนี่ยครับ โอ้ ปลาสดๆเผา ท่านผู้ชม เอา ท่านผู้ชม แม่หมูมาพอดีก็ย่างปลาหรือเผาปลาบุพี่น้อง เอา สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ๊กิ๊บเก๋ เจ๊คนสวย
ค่ะ ว่าสวยแต่ว่าสวยโลด
พอดีเจ๊เพิ่นยังทันสวัสดีท่านผู้ชมนะพี่น้อง <laughs> แล้ว ลาบปลาดุก มา แม่น กินข้าวแลงนำกัน
เจ๊ อันบ่าวเฒ่าว่ามันบ่จัด เจ๊ก็เลยไปเติมให้อีก
นี่พี่น้อง
แต่ว่าเอาบักพริกล้อบ่
ปลาดุกซื้อเขาเจ้าย่างมาดอกนะ
แม่น เฮ็ดง่ายพร้อม
เฮ็ดง่าย เจ๊เราเฮ็ดหยังเราเฮ็ดคล่องแคล่ว
บ่แวบแวบ
อันนี้ย่างปลา ปลาสดจากบ่อพี่น้อง จะว่าเผาก็บ่แม่นเผาหรือย่างเจ๊ เผา
ค่ะ ปลาบ่อดินมัน
ปลาบ่อดินบ้านเฮา อันนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ส้มผักบ่าวเฒ่า
เอาส้มผักบ่ <laughs> อันนี้ผักแกล้มพี่น้อง ผักชีเจ๊ คือผักชีผมไปลบไปข้างใต้
โอ้ย ให้ละ เนาะ เนาะ ลืม
พี่น้อง
บ่ได้ใส่อันนี้ ใส่อันนี้
ผักชีลาว
เจ๊ใบอีหยังนี่ ฮะ ใบอะไรคะเนี่ย เขาบอกว่าไปกินกับลาบอร่อยนะ เออ อันนี้ก็ได้เนี่ย มาให้บ่าวเฒ่า
ใบส้มโมงบ่
ใส่ส้มโมง
เอามากินกับลาบปลาดุกบ่ เอาเจลุยเจ
ลุยลุยเฮา
เอาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันนะครับ มีเอฟซีถามกันเข้ามาหลายนะครับ ปู่ศรีสะเกษโค้งสุดท้ายนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่ให้ล่าง 37 เม็ดเดียวตรงๆ นะครับ ปู่ให้บ่าวเฒ่าต่องวดแล้วครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 คืนนี้โค้งสุดท้ายนะครับ ถ้ามารับชมนำกัน ปู่จะฟันให้เม็ดเดียว บ่หรือจังได นะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาปู่ให้ 37 ล่างเม็ดเดียว เอา
ตกใจหมด
อีหยังนะเจ๊
โอ้ย แม่หมูก็เลย มันกำลังกินข้าว อันนี้มาไต่
เฮ้ยเจ๊อันไหนก็
มันแม่ง โอ้ย อุ้ย แม่หมูก็เลยตกใจหมด
กิ่งไม้ไปหาข้อได้ตกใจ
โอ้ย
แซ่บปะเจ๊ เป็นยังไง
มันกำลังเอาเข้าปาก แซ่บ
อันถ้วยหนึ่งของไผนี่
ของตะวิน
เอาแยกตัว เออ คือเป็นลอยกินของคือเจ๊บ่มักรสจัดปานใดบ่
บ่ มันพอดีแซ่บ อันนี้ก็แซ่บ
อันนี้เจ๊ไปเติมให้บ่าวเฒ่าจะรสจัดแน่พี่น้อง ปิ้งปลา เอามาแม่ แม่หมู
เอากินเลย
เอาท่านผู้ชมนะครับ
เอา ชั่วโมงน่ะแซ่บ
กินข้าวก่อนพี่น้องนะครับ จังไปรับชมไปฟังปู่ศรีสะเกษโค้งสุดท้าย 1 ตุลาคม 2567 ปู่นัดไว้ 3 ทุ่มนี่แหละพี่น้องนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 27 นะครับ กันยายน 2567 ด้วยพี่น้องได้อ กินข้าวแลงก่อน
มาค่ะ มา
พ้อกันทุกแลงคือเก่าเนาะเจเนาะ
ค่ะ
พ้อกับเจคนสวย เออ <laughs> หน้าเป็นไงเจ หน้าใสอยู่เด้อมั้ง ตาไฟ
คือเก่า
แหล่คือเก่า ตาก็ใสอยู่เด้อเจหน้า
เอ้า บ่าวเฒ่าก็ขับรถอ้อมตำบลเฮานี่เนาะ
เนาะ ขายลอตเตอรี่
ไปทั่วไทยชีวิต
เอากินข้าวนะครับ บ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 26 กันยายน 2567 พี่น้องนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 27 กันยายน 2567 นะครับท่านผู้ชม จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมปู่ศรีสะเกษนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม ปู่เน้นนะครับ ล่างเม็ดเดียว 37 นะครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ปู่ให้ต่องวดแล้วนะครับ ปู่ให้มาต่องวดแล้วนะครับ คืนนี้นะครับ ปู่จะสรุปโค้งสุดท้ายพี่น้อง มาฟังนำกัน ปู่จะเน้นเม็ดเดียวตัวไหนนะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ คืองวดที่แล้วนี่ปู่บอกนะครับ ฟันธงล่าง 37 เม็ดเดียวนะครับ ล่างก็มา 37 ตรงๆ นะครับ มื้อนี้จะสรุปให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ชุดที่ปู่ให้ต่องวดนะครับ แล้วก็ชุดสรุปโค้งสุดท้าย ตอนนี้ปู่อยู่ในสายนะครับท่านผู้ชม กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับผม ฝนตกบ่ปู่ เป็นจังได ฝนเซาตกหรือยังครับ
โอ้ เซาแล้ว เซาแล้ว
หยุดแล้วนะปู่เนาะ
ไคแน่
ไคแน่
หยุดแล้ว แดดออกแล้ว
แดดคักอยู่มื้อนี้พี่น้อง แดดจนฮ้อนแล้วมื้อนี้
แม่น
FC ก็รอดิปู่
ก็ฝันแปลกๆ แม่บ่าว
ฝันแปลกแม่นบ่ปู่
แม่น
เอาท่านผู้ชม ฝันแปลกแบบใด ปู่เว้าให้บ่าวเฒ่าฟังนะพี่น้องนะครับเนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยัง ถ้าตีว่าจังได๋ล่ะปู่ ฝันแปลกนะ
ก็ตีเป็น 485
เลขฝันแม่นบ่ปู่
เลขฝัน
เลขฝันท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ปู่บอกให้สู่บ่าวเฒ่าฟังแล้วว่าฝันแปลกนะครับ ปู่ตีว่า 485 85 นี่ก็ตรงกับชุดที่ปู่ให้ต่องวด
แม่น
ปู่ให้ 85 ตัวเน้นเลย
85 ตัวเน้นเลยชุดแรก
ครับ
แต่ชุดเนี้ยชุดฟันธงขาดปัด
ครับ อันนี้สรุปให้แล้วมาปู่ โค้งสุดท้ายจะสรุปให้แล้ว
สรุปโค้งสุดท้ายแล้ว
นะครับผม เอา ปู่ศรีสะเกษท่านผู้ชม
สูตรนี่แหละที่เข้า 37
สูตรที่เข้า 37 ตรงๆ มันบ่ปู่
ใช่
เอฟซีรอที่ปู่ ถามกันเข้ามาหลายนะครับ
อ้าว พร้อมย่าง
ครับ เดี๋ยวนะครับพี่น้องนะครับ ชุดสรุปนะปู่นะ
ครับ
โค้งสุดท้าย เอาครับปู่
นะ วิ่งรูดบน 5 เม็ดเดียว
ครับ
สามตัวเม็ดเดียว 925
วิ่ง 5 บน ครับ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ครับ
สามตัว
925
925 ครับปู่
ครับ
ครับ
สองตัว 25
สองตัว 25
ครับ
ครับ
ทีนี้ล่าง
25 กับไหนปู่ มีตัวไหน เห็นปู่ส่งให้ผมมี 25 กับยังครับผม
อัน 92 เนี่ย ตัวกันซื่อๆ บ่ให้ดอก บ่น่าเอา
บ่ให้บ่ปู่ แต่ว่าที่ปู่ส่งมาให้ผมมี 92 นำ
นั่นแหละ
ครับ
มี 92 คือตัวกัน
ให้ลงบ่ หรือเอาแต่ 25
เอาแต่ 25
เอาแต่ 25 เอา ปู่ว่าเอาแต่ 25 กับ 25 นะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ แล้วล่าง ล่างก็จะให้เม็ดเดียวนะ ตัวกันจะไม่ให้
ตัวกันบ่ให้บ่ปู่ เดี๋ยว
บ่
บ่าวเฒ่าเขียนให้เอฟซีเลย ตัวกัน เอา
ครับ ก็แล้วแต่ แล้วแต่
แล้วแต่บ่ปู่
แล้วแต่
925 25 เม็ดเดียว ตัวกันคือ 92
ครับ
เอาวิ่งล่างปู่
วิ่งล่าง 7 เม็ดเดียว
วิ่งล่าง 7 เม็ดเดียว
เน้น ครับ เน้น 47
ครับ
เม็ดเดียว
47 ตัวกันตัวไหนปู่
ตัวกัน 41
พี่น้อง ปู่ส่งมาให้บ่าวเฒ่านำอยู่นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้เอฟซีเบิ่งนะครับ แต่ถ้าใครผู้ใดมักเม็ดเดียวก็คือ 47 แม่นบ่ปู่
แม่น ตัวเน้น
ครับ เลขฝันตัวไหนกับปู่
485
ปู่ฝันแปลกๆ เลยพี่น้อง ปู่เล่าให้บ่าวเฒ่าฟังแล้ว แต่ว่าเอาบ่าวเฒ่าบ่ลงให้เอฟซี บ่ให้ปู่เล่าให้ฟังนะ บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ เอาแต่ตัวเลขไป 485 แม่นบ่ปู่
แม่น
เลขฝัน 485 ให้วงกลมตัวไหนปู่
วงกลมไปที่ 925
ครับ
แล้วก็ 25
ครับ
ล่าง 47 เม็ดเดียว
ล่าง 47 เม็ดเดียว
ย้ำเน้นๆ
ครับ
47
เน้นๆ 47
ครับ
เอาท่านผู้ชม เอฟซีนะครับ รอโค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับ ปู่ศรีสะเกษ บ่าวเฒ่าก็รอคือกันนะครับ เอามาเบิ่งนำกันนะครับท่านผู้ชม เอานี่ครับท่านผู้ชม ปู่อยู่ในสายนะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับ งวดที่ผ่านมาครับ ล่าง 37 เม็ดเดียว มาตรงๆ เลยนะปู่เนาะ
ครับ
ครับผม ชุดที่ปู่ให้ต่องวดแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ ชุดที่ปู่ให้ต่องวด นี่ครับ บนล่างเด่น 8 กับ 2 แม่นบ่ปู่
แม่น
อันนี้ชุดที่ปู่ให้ชุดเต็มต่องวดพี่น้องนะครับ 82 83 87 85 นะครับ ตัวกันคือ 57 กับ 29 นะครับ ต่องวดเน้นที่ 82 กับ 85 นะครับ สามตัว 582 583 587 285 นะครับ หลักร้อย 5 กับ 2 นะครับ ชุดที่ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักชุดต่องวด เน้นที่ 582 กับ 587 นะครับ ชุดสรุปโค้งสุดท้าย ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ วิ่งบน 5 เม็ดเดียว 925 25 เม็ดเดียว ถ้าตัวกันคือ 92 บ่าวเฒ่าเขียนให้นำ ที่จริงปู่บ่ให้ลง ปู่เอาเม็ดเดียวนะครับ วิ่งล่างวิ่ง 7 นะครับ จับคู่ 47 นะครับผม ตัวรองคือ 41 แต่ว่า 41 กับ 92 นี่ปู่ว่าไม่ต้องลงก็ได้ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเขียนให้เอฟซีนำ เพื่อผู้เพิ่นอยาก ผู้เพิ่นมักเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่เขียน ผันมันออก ผันจะมาว่า อ้าว ไม่เห็นปู่ให้เลย ผันจะว่านะครับ เลขฝัน 485 ปู่ว่าฝันแปลกๆ นะครับ พี่น้อง ปู่เล่าให้บ่าวเฒ่าฟังแล้ว แต่ว่าบ่ได้ให้ปู่เว้าให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชม บ่เป็นหยังนะครับ เลขฝันคือ 485 ก็ตรงกับ 85 ที่ปู่เน้นต่องวดนะครับ เม็ดเดียวโค้งสุดท้าย 925 นะครับ ล่าง 47 วิ่งล่างวิ่ง 7 ได้พี่น้องเด้อ วิ่งล่างวิ่ง 7 นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับผม ฝันเมื่อคืนนี่บ่ปู่ ฝันคืนวันพระบ่
แม่น
ครับ ฝันคืนวันพระได้อพี่น้องเด้อ ปู่ว่าฝันแปลก แต่ว่าความฝันน่ะ ปู่เล่าสู่บ่าวเฒ่าฟังแล้ว แต่ว่ามันมีบางอันนั้นลงเว้าบ่ได้พี่น้อง บ่าวเฒ่าก็เลยให้ปู่เว้าให้แต่บ่าวเฒ่าฟังนะครับ แต่ว่าปู่ตีเป็น 485 นี่แหละเนาะครับท่านผู้ชม ผู้ใดมักเลขฝัน แต่ว่าปู่
ครับ
คืองวดที่แล้วนี่มั่นใจ 37 คัก งวดนี้ 47 มั่นใจคือ 37 บ่
คัก
คักคัก
ครับ
ลอตเตอรี่เอาไว้เลย ตัวนี้แม่นบ่
แม่น
ลอตเตอรี่เอาไว้เลย
ใครไปเจอตรงไหนจับเอาไว้เลย 47
47 พี่น้อง งวดที่แล้ว 37 งวดนี้ 47 ผมคือทันได้จักใบเนาะ แต่ว่า 41 ได้อยู่เด้ปู่ 47 ยังทันได้ จะบ่มาตัวรองนี่บ่ปู่
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ปู่ชอบเนี่ย 47 เนี่ย
ชอบ 47
เลขที่ปู่คำนวณมาแล้วเนี่ย มันมี 4 เนี่ย ในสูตรเนี่ยนะ
ครับ
เด่น 4 ที่สุดเนี่ย ล่าง 47 ตัวเดียวเนี่ย
ครับ แต่ว่าให้วิ่ง 7
นอก ใช่ ให้วิ่ง 7
เอา 25 กับ 25 ก็ตรงเลขฝันบ่าวเฒ่าอยู่เด้พี่น้องนะครับ พระห้ารูปนะครับ ใส่บาตร บ่าวเฒ่าใส่บาตรแค่สองรูปนะพี่น้องนะครับ เอฟซีเพิ่นก็ว่า เอ้า พระน้ำแปด อีกสามรูปบ่ได้ใส่ 83 ก็ตรงกับเลขปู่อยู่นี่ 83 นี่ <laughs> เอาปู่ย้ำเอฟซีอีกรอบนะ เม็ดเดียวบน
นะ วิ่งบนเม็ดเดียว 5
ครับ
จับคู่สามตัว 925
ครับ
ตัดสองตัว 25 ล่างวิ่ง 7 เม็ดเดียว 47
ครับ ลอตเตอรี่เจอที่ไหนเอาไว้เลย แม่นบ่ปู่
ใช่แล้ว
47 นี่
ปู่ได้แปดใบแล้ว
47 เจอที่ไหน เอาไว้เลยนะครับท่านผู้ชม เอาบ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้แหละครับปู่
เจริญพร
ครับ สาธุ ให้โชคให้หมานนำปู่อีกพี่น้อง สาธุครับปู่ นะครับ ปู่เน้นย้ำมาให้แล้วพี่น้อง เม็ดเดียว ผู้ใดรอเม็ดเดียว เม็ดเดียวปู่ศรีสะเกษนะครับ ปู่ย้ำให้แล้วนะครับผม เอาขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนนะครับ ฝากแจ้ง FC นะครับ บ่าวเฒ่าไม่มีเพจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีแต่ช่อง YouTube นะครับ ไม่มีเพจ ถ้าไปเห็นในเพจนี่คือเพจปลอม บ่าวเฒ่าไม่มีกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ย้ำไม่มีกลุ่มนะครับ มีแค่ช่อง YouTube อย่างเดียวนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวย สวัสดีครับ